น้ำตกครับประตูเมือง ที่สุริยเทพสำรวจดูแล้วนะครับ มันช่างสมันแหบเหลือเกิน หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการฝึกซ้อมครับ ก็มาค้นหาน้ำตกทางเข้าประตูผาเมืองนะครับ บุกบั่นทุกฝ่าฟันทุกดงดอยและม่อนหิน เพื่อจะมาหา น้ำตกที่แห่งนี้ เป็นอะไรที่เงียบสงบ เย็นอากาศเย็นสบาย เราชอบแบบนี้ครับแสงแดดแผดกล้าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อยู่กับธรรมชาติครับ สโลไลฟ์ไปเรื่อยๆปลดปล่อยชีวิตครับแบบอิสระเสรีในสไตล์ไพอันมูลิชาแดนสยาม แล้วพี่ๆน้องๆจะอิจฉา พวกข้า และเจอกันนะจ๊ะที่รักจุบุจุบุจุ๊บจุ๊บ